เชิญมาสักตัวเต้นปากละคนเรามีปัญหา เราเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นไม่ลำเอียงต้องให้คนปากกลางก็มาลงตุกก่อน นะเชิญเชิญทางนี้ มีปัญหาอะไรก็เชิญเชิญเชิญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม นายบองหลากราบถวายบังคมหม่อมพ่อหม่อมแม่ที่เคารพไปแล้วเอ้ย
โชคดี เจอไรก็ว่า
เกล้ากระหม่อมนายบองหลา สวัสดีนะจ๊ะนายบองหลาพระเจ้าค่ะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเกล้า เกล้ากระหม่อมนี้มีปัญหาที่อยากมาขอร้องต่อหม่อมพ่อจะเราดึงหม่อมแม่ ปัญหาที่เกิดขึ้นณตอนนี้จะต้องช่วยกันแก้ไขพระเจ้าค่ะเอ้ย
ไม่ปักดังนักแรงแต่อุ้ยนวกแล้ว นี่นายบองล่าเป็นคนกลาง
เกล้ากระหม่อมคนกลาง
อยู่น้อย
โยกระเดเจ
โอ้ เห็นว่าคนกลางกระเดเจนหวือตาย
ไม่ครับคือไม่ใช่คนภาคกลางคือผมได้เมียสองคน เมียหลวงนอนซ้ายเมียน้อยนอนขวาผมก็เลยเป็นคนกลาง คือเมียมันหิบมาไว้
โอ้
เมียมันหิบพระเจ้าค่ะ
โยน้อยคนนี้อยู่กันดิด
ท่านในเกล้ากระหม่อมทรงประโยกันดิด โยราชกระเดเจ
ใจก็ได้เรียกกระเดเจ
คือสมัยก่อนนี่หนอนใบกล้วยมันมาก ที่เขาเรียกว่าตัวกระเดะ พอมันมากจนเกินไปเขาก็เลยพามาแจะ
ซอย
มันมากจนเกินไปถ้าไม่แจะกินไม่หมดเขาก็เรียกกระเดะแจะ
โอ้แต่ว่านอนใบกล้วยแจกเปือน
ครับ
ทูลกระหม่อมสนใจปัญหาก่อนใช่ไหมคะอ๋อ ทีนี้ปัญหาแต่เกิดขึ้นช่วยแก้ไข มีปัญหาได้ไม่ทราบนาย บองล่า
กระกระหม่อมมีปัญหาทุกยาก
อ๋อตอนนี้ประชาชนทุกยาก
ครับ
ประชาชนรุ่นไหนมั่งที่ทุกยาก
โดยเฉพาะประชาชนที่จ้างรถพ่วงข้าง
ซอย
ของมันมากใหญ่กว่ารถทุกยากไปยัง
ไม่จะทุกยากกว่านั้น ประชาชนเดือดร้อน
เดือดร้อน
ทำอาชีพไร
ผมทำเกษตรกับค้าขาย
ค้าขายด้วยเลยจ้า
ฮันเนี่ย
ทีนี้ค้าขายนี่เดือดร้อน
เดือดร้อน
อาชีพค้าขายพ่อค้าแม่ขาย รูปแบบไหนคนขายไรที่เดือดร้อนมากที่สุด
แม่ค้าที่เดือดร้อนมากที่สุดคือแม่ค้าที่ขายน้ำจากกาแควไปเลยค่ะ
ใช่เดือดร้อน
โอ้ยถ้าไม่เดือดไม่ร้อนมันเออไม่ลายกินไม่ได้ดันพุง
น้อยมาแต่น้อยลาว เมาน้ำต้มมาไม้อะเตอ ให้ไรแก่แรงกว่างไม่โตก จริง เดือดร้อน
อย่าร้อนไป
เขามีปัญหาอะไรบอกที่เราจะช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้
พระเจ้าค่ะคือเป็นปัญหาอะไรจริง ตอนนี้เป็นปัญหาที่เดือดร้อน เกล้ากระหม่อมก็ปลูกปาล์ม
โอ้ปลูกปาล์มน้ำมัน
อันนี้ปลูกปาล์มน้ำมัน
โอ้ได้รับผลมั้งแล้วไหม
ก็ยังคุณกินอยู่เลย
คุณกินไหมตื้อไอ้ไร
คุณกินคืออย่าทำเป็นไม่รู้จักเตือนกับคนบ้านเรา คุณกินคือไม่พอดี
มีปัญหาเดือดร้อนตอนนี้นายบองล่านี่ทำอาชีพปลูกทำไร
กระกระหม่อมปลูกปาล์มเนี่ย
อ๋อปลูกปาล์มน้ำมัน
พระเจ้าค่ะ
แล้วได้รับผลมั้งไหม
เนี่ยครับไม่กี่ปีก็เบิกหน้าได้แล้ว
โอ้มันปลื้อโจ้แล้วแล้วกันเบิกหน้าปาล์มจันเลย เออ
ตอนนี้ปัญหาลำบากหม่อมพ่อ บางทีภาคใต้ฝนตกแต่ภาคอื่นฝนแรง เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจลำบากพืชผลผลิตก็ไม่ค่อยจะดีช่วยด้วยหม่อมพ่อเอ้ย
เออไม่ต้องข้องใจ ให้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำเกษตรไม่ได้พ้นนี่เราจะต้องสั่งเรื่องไปยังกระทรวงคมนาคม
เฮ้ย เรื่องปัญหาเกษตรสั่งเรื่องไปในคมนาคมมันไม่ได้ต้องสั่งกระทรวงศึกษาธิการ
อ๋อตาม เพราะฉะนั้นนายจัดการเดินทางไปปักโพดประชาชนที่เดือดร้อนเราจะมอบกล้องพระราชทานสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เป็นการตอบแทนใจการที่นายเดินทางมาจากบ้านนอก มีปัญหาอะไรก็คอยบอกรองทุกได้ตลอดเวลาเราที่จะปกครองแผ่นดินโดยธรรม
และเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมขอโชคดีนายบองหลา
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอขอบพระคุณ อย่างสูงที่หม่อมแม่และหม่อมพ่อทรงเล็งเห็นความเดือดร้อนบรรดาประชาชนกราบถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะเอ้ย
เออเนี่ยคือปัญหาเออเพราะฉะนั้นนี่ก็เชิญคนภาคใต้ตัวแทนภาคใต้เราก็ไม่ได้ไปเยี่ยมภาคใต้นั่น มีปัญหาอะไรแต่เกิดขึ้นคนภาคใต้เราจะได้ช่วยแก้ไข เออเชิญทางนี้อ่าก็เชิญ
เนี่ยด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมนายพูนถวายบังคมหม่อมพ่อหม่อมแม่ที่เคารพ
อ๋อโชคดีนายพูน
โชคดีนะจ๊ะ
พระเจ้าค่ะ
ตอนนี้นายพูนนี่มีปัญหาเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นไม่สบายใจ
คือการคมนาคมไปมารถราไม่สะดวก
รถติดปะนั้นเลย
ไม่ใช่รถติดรถไม่มี
อ๋อ มีปัญหาครับ ไม่มีรถส่วนตัว
อ่าไม่
เนี่ยทำไมไม่เจอรถส่วนตัวสักคัน สมัยนี้นี่ดาวก็ไม่แพงผ่อนก็ไม่แพงมีกันเกลื่อนกลาดในตลาดอำเภอเล็กๆยังมีร้านขายรถ ทำไมไม่เจอ
เจอมาแล้วครับ
อย่าใจไม่เก้
พอดีผมพาไปตั้งศูนย์
โอ้เสร็จแล้วไม่ไปเอาต่อดอย
เนี่ยไปเอาเตะก้อยไม่รู้ศูนย์ไปไหนแล้ว
ตั้งทุนแก่น้อย
ร้านอาหาร
น้ำปันปลื้อลาว
พาไปตั้งศูนย์ไว้เลยจ้า
พระเจ้าค่ะ
พาไปตั้งศูนย์และถ่วงล้อไว้หรือเปล่า
อย่าว่าแต่ถ่วงล้อเลยขนาดว่าล็อกคอแล้วมันยังงงไปแต่เลย
ถ่วงล้อมาโยม โอ้พาไปตั้งให้ทุนแล้วครับ มีปัญหาที่เดือดร้อนตอนนี้
พระเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมคนภาคใต้ ที่นี่เป็นปัญหายางก็ไม่ได้ตัดหลายวันแล้วตั้งแต่ฝนไม่ตก
เห็นตัดยางไรคนตก
มาผมตัดแต่จะพอดูคนเท่านั้น คือในคนไม่ตกผมไม่ตัด
เหตุใจต้องตัดดูคนตัดวันที่คนตก
ไม่ใช่ยางเองละยางลักนี่ ลักตัดยางเปือนตัดวันแรงก็ไปพบกับเจ้าของสวนเลย
ก็ลักตัดยางเผือนครับ ไม่ทราบว่าเออเจ้าของสวนก็วินำว่ามั้งเออ ไม่กล้าแต่ว่าพบแล้วจริงวันก่อน หันกลับผมลงไปตัดยางตัดตัดได้ครึ่งสวนแจ้งเคียงแวมแวมแวม ผมก็ใจจัดเสื้อ ผมไม่ติดตำเพื่อผมโกงนายพูดว่าเพื่อผมว่าเฮ้ยก็มาลักตัดยางสวนเราวะ ทีนี้บ่าวนุ่งว่ากูละเจ้าสวน ทีนี้ผมก็ไม่ยอมเพราะว่ามึงไงโจรกูละเจ้าสวน พอแรงกันเซ็ตต่างคนต่างต้อยไปคนละเกา ซอยมุมต่างคนต่างลักกันเป็น มันก็มาลักตัดผมก็มาลักตัด พอแรงแรงก็ว่าเอาเลยเปล่ามันว่าเอาเลย เสียงวิ่งดังเจ๊งพอมันวิ่งผมนึกว่ามันวิ่งมาผมก็วิ่งทันทีวิ่งไปหามันวิ่งพ้นรื่นอ๋อ พอต่างคนต่างโจร ผมวิ่งมาถึงบ้านนอนไม่ทันให้อ้อพอมาโกตู้เด่นพูนเด่นพูนเปิดตู้เร็วเจ้าก้องชวนหยิกยิงกูมาแล้ววะ แล้วค่อยโจรนั้นพอผมมันนะโอ้ โตก็โจรแก๊งเดียวกัน เออจัดต่อแก่ตาย ลบมานอนอยู่บ้านไม่ทันคำ หันกลับประมาณวันเย็นได้เจ้ากองชวนมาถึงบ้านซื้อนมเค้กมากวักช่องกลอง เจ้ากองชวนว่าขอบใจน้องบ่าวนะจะไปช่วยตัดยางตั้งลูกตั้งพ่อวะ เดี๋ยวได้ไหมน้ำยางไม่ได้เจ้ากองชวนนู่นเลยเราตัดจะไปช่วยตัดก็ ลาบได้จริงแล้วไม่กลายปลำแล้ว เป็นปัญหาเป็นพระเจ้าค่ะเออ นี่เดือดร้อนเดือดร้อนทั้งปีครับมีลูกก็พึ่งป่าไม่ได้จนแหละ หันว่านั่นจริงแล้วจนว่าเดือดร้อนไปผมเปื่อนตกเบอร์ชวนผมไปเที่ยวห้องอาหารชวนนายพูนไปเจ้าค่ะ หันเคยเปื่อนผู้ใหญ่อีดพอ ผู้ใหญ่อีดตกเบอร์ชวนนายพูนไปร้านอาหารครับ ทีนี้พอไปถึงร้านผู้ใหญ่อีดว่ากินเลยกินเลยเด่นพูนจัดเลี้ยงเต็มเทวะ ในตานาวันนี้ตกเบอร์ผมว่าถ้าปันนั้นก็ผมอบเด็กสักคน ผู้ใหญ่ว่าเอาคนไหนเหลือก็เลยแมงดาหลักป่าไม้แม่เอ้ยผมเห็นหน้าเด็กรำ เคยลูกเจ้าผมพอ ลูกเจ้าไปเป็นกะดีอยู่แล้ว ผมโมโหด้วยความจันจัดพอหลักลูกออกมาหน้าบ้านเออหน้าร้าน ได้ไม้การยุ่มกลึงตนผมฮักตุบเม็ดไม้เลิกกับผมตีจนมันรองจนไม่รู้ตับปลื้อผมก็รองมันก็รอง ผมรำการผมด่าเพราะว่าไอ้ปลื้อไม่รู้จักรักจักที่ลูกผู้หญิง เราเดี๋ยวใจกูกลับไปบอกแม่มึงไงแม่มึงตูไปตาย ทีนี้ลูกสาวแลกเงินคำผมรำปลือลูกสาวว่าเปลือลูกสาวว่าพอพออย่าไปยุ่งกับแม่นะแม่กำลังยุ่งยุ่งรับแขกอยู่บนห้องวะ ยิงรองก็ไปเลยผม ซอยหัวเมียก็มาอยู่ขายเดียวกันแล้ว ชาติปลือนำลูกไอ้เจ้า ไม่รู้ผึ่งก้อยมีลูกยิ่งก็ผึ่งไม่ได้ถ้าลูกชายเลยพอได้ผึ่งก็มีลูกชายนี่พอได้ผึ่งพระเจ้าค่ะ ให้ในลูกชายตัวปีนตอนนี้จบเกษตร โอ้จบเกษตรครับทำไรวังนี้จบเกษตรแล้วกะเดี๋ยวว่าเล็กห้ากวดค่าย เกษตรร้อยเกษตรเล็กกันเลยโอ้ จบเกษตรเล็กครับ จบคณะเลย
คณะรัฐศาสตร์
โตในปีหน้า
คิดไว้ต่อพวงครับ ซอยตุกไม่เม็ดเร็วในรถเครื่อง น่าว่าได้ต่อพวง
ก็เป็นปัญหา
ครับ
แล้วถึงนายพูดนี่มีลูกกี่คน
สิบเอ็ดครับ
โอ้ม
ลูกตั้งไหนน้อย ซอยแกลูกมากเรื่นแก็บ โบเรื่นแก็บลูกมากเป็น เนี่ยใจแกปล่อยให้เกิดตั้งที่เอ็ดผมอยู่หน้าตีควายผลิต ตามใจเมียมันนี่จะจำได้ยกเต่าเลย
ลูกสิบเอ็ดคน
พระเจ้าค่ะ
ที่ทำไมไม่ป้องกันล่ะจ๊ะนาย
ใช่ปองหรือครับอ้าว ก้องเมียเต่านั่นแกใช่ปองลูกหลับ ก็ป้องกันได้เป็นป้องกันปลื้มไม่จับมอมพออะไรจริง ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ กินยาคุมร่วมตุ้งยางอนามัยตุ้งอนามัยก็ผมใจไม่โจ ก็ผมเคยปั่นกระเซ็ดไม่ใจเคยปืนเมือง ตุ้งอนามัยใจไม่โจถ้าใจโจมั่งก็ต้องตุ้งโรงพยาบาล ซอยไล่ห้องว่าอนามัย
ถ้าสวมถุงไม่ได้ก็ขวังเข็มสิจ๊ะ
ตอกเสาเข็มฮ่า ตอกลงไปเรื่องในไต เป็นปัญหาเป้กับลูกที่แวดกวนเตือนว่า เออเวลาเรียกมากินข้าวปลอมๆผมต้องประกาศพรกฉุกเฉิน ต้องสั่งจ้อจ้อมัน ซอยวิ่งมาแรงว่าโบจุ่มนุ่มแล้ว วันนั้นได้พักมึงมาทราบยาน ไว้แกงเลี้ยงให้ลูกกินด้วยความจนพอดีได้ปลาทูตน ใส่ได้มาตนผมจริงออกจากปากแมว แมวกับปลาทูผมจริงไอ้แมวก็ยีเกี่ยวลบผมก็ไม่ให้ ทีนี้แมวเหี่ยวผมไม่ให้ทีนี้แมวมันโกรธอีกบผมผมกราบลงที่แมว ผมว่าเอ็นดูแมวเออผมลำบากอยากจนลูกที่เป็นคนไม่มีอะไรกินข้าวไม่ได้ทำอะไรลูกกิน พอผมรำพันไม่นานแมวรำปลือ แมวยกลูกตัวน้องผมขึ้นไปโอมแล้วจูบอยู่เปียบเปียบเปียบ แมวไรโอมเล็กแม่ผมนี่เจอแต่แมวเออ ไอ้รวยไร
พูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้
ว่าเวทนาจนว่า ทีนี้พอแกงเสร็จแล้วไอ้ลูกตั้งที่แปดคนนั้นมันก็ตั้งปรารถนากินปลาทูตอนนั้นดังไป ไอ้ตัวน้องว่าเราเกิดร่างผวนพอรักเราเราต้องเอาไอ้ตัวพี่ว่ากูไม่ได้ไอ้ตัวพี่ว่าเราเกิดก่อนเราต้องได้ปลาทู ไอ้ตัวกลางนุ่งก็ยองไอ้ตัวพี่ก็ยองไอ้ตัวน้องทุดตองมันแต่จ้ำพี่ว่าว่าโบ ทำเปลือจ้างกี่หมูเกลือตัวไม่ผักแดกกันตั้งที่เป็นคน เป็นปัญหาครับ
เพราะฉะนั้นจะให้นายพูนให้เราช่วยเหลืออะไรให้บอก
คือตอนนี้ประชาชนที่เลี้ยงหมูนี่ก็ไม่ค่อยจะได้กำไร
ประชาชนเลี้ยงหมูก็ไม่ได้กำไร
พระเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าการนิดหรือถูกตานที่กวางโยต่อไปนี้เราเลิกเลี้ยงหมูหันมาเลี้ยงเล่น เลี้ยงเล่นนี่ครับได้พ้นได้พ้นเลี้ยงเล่นนี้นี่ก็ทำเป็นเพื่อวิธีการเลี้ยงเล่นเดี๋ยวผมมีแนให้เป็นๆเออลองจำไว้นะกับวิธีการเลี้ยงเล่นฮะ